วันนี้เราจะมาทำสูตรรักษาสิวหัวดำแล้วก็สิวเสี้ยนนะคะ วัตถุดิบที่จะต้องใช้นั่นก็คือโยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ วันนี้ใครจะใช้โยเกิร์ต2ช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่าใครทำน้อยก็ลดสัดส่วนของวัตถุดิบลงไปนะคะ แนะนำว่าให้ทำแค่พอใช้ก็พอนะคะทุกคน ใส่โยเกิร์ตลงไปเลยค่ะ2ช้อนโต๊ะนะคะ วันนี้แขกทำให้ดูเลยทำเยอะค่ะ แนะนำว่าถ้าทำใช้เองทำทีละ1ช้อนโต๊ะก็พอนะคะโยเกิร์ต วัตถุดิบตัวต่อไปนั่นก็คือแป้งข้าวเจ้านั่นเองค่ะ สูตรนี้เราจะใช้โยเกิร์ตกับแป้งข้าวเจ้านะคะ สัดส่วนเท่ากันนะคะสำหรับโยเกิร์ตกับแป้งข้าวเจ้านะคะ โยเกิร์ต2ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้าก็ต้องใส่ไป2ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรธรรมชาตินะคะ ใช้รักษาสิวหัวดำสิวเสี้ยนได้ดีเลยค่ะ พอเราใส่วัตถุดิบทั้ง2ตัวลงไปแล้วคนผสมให้เข้ากันดีค่ะ ค่อยๆคนผสมไปให้เข้ากันนะคะทุกคน สูตรนี้เป็นสูตรที่ดีนะคะ เป็นสูตรธรรมชาติรักษาสิวได้ดีมากค่ะ โยเกิร์ตก็มีสรรพคุณเยอะแยะมากมายสำหรับผิวพรรณ บางคนก็จะใช้โยเกิร์ตเปล่าๆมาพอกหน้าขัดหน้านะคะ วัตถุดิบตัวต่อไปนั่นก็คือผงขมิ้นชันค่ะ ผงขมิ้นชันมีสรรพคุณเยอะแยะมากมายในเรื่องของการรักษาสิวแล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ คนสมัยก่อนชอบใช้ขมิ้นชันนี้ทาตัวก่อนอาบน้ำเพื่อให้ผิวพรรณสวยนะคะ เราใส่ขมิ้นชันลงไป2ช้อนชาค่ะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าใครทำใช้เองแนะนำให้ลดสัดส่วนลงมาค่ะ ทำแค่พอใช้ก็พอนะคะ หลังจากได้วัตถุดิบทั้ง3ตัวแล้วคนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ วิธีทำไม่ยุ่งยากนะคะทุกคนแนะนำให้ทุกคนทำใช้ค่ะ เป็นสูตรธรรมชาติไม่ทำลายผิวเรานะคะ ค่อยๆคนไปใจเย็นๆนะคะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีค่ะ คนจนได้เนื้อเนียนละเอียดดีแบบนี้นะคะทุกคน คนให้วัตถุดิบทั้งหมดเข้ากันดีค่ะ เนื้อครีมที่ได้เข้มข้นมากเลยนะคะ พอเราคนส่วนผสมได้ที่แล้วเราก็มาดูวิธีใช้กันเลยนะคะว่าใช้แบบไหนนะคะ ล้างหน้าให้สะอาดซับให้แห้งก่อนนะคะ ก่อนที่จะทาสูตรลงไปค่ะ เราทาสูตรนี้บนผิวหน้าเราเลยค่ะ ทาลงไปเยอะๆเลยนะคะ ใช้มือเนี่ยทาไปเลยนะคะ ทาแล้วก็นวดเป็นวงกลมค่ะ ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆค่ะ นวดเป็นวงกลมค่ะ นวดเบาๆนะคะ นวดให้ส่วนผสมให้สูตรของเราซึมซับลงไปสู่ผิวนะคะ สูตรนี้ดีนะคะ ทำให้หน้าเนียนหน้าขาวใสนะคะ รักษาฝ้ากระได้ด้วยค่ะ ทานวดทิ้งไว้เบาๆนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ นวดไปเรื่อยๆ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ 25 นาทีค่ะ ทิ้งไว้ 25 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่น ตามด้วยน้ำเย็นค่ะ ควรทำซ้ำสูตรนี้อาทิตย์ละ 3 ครั้งนะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีค่ะทุกคน ถ้ามีเวลาก็ทำบ่อยๆได้เลยนะคะ เราก็จะได้ผิวหน้าที่สวยใสนะคะ เราหากระปุกมาใส่ไว้เก็บแช่ตู้เย็นเอาไว้ใช้นะคะ จะทำทุกวันก็ได้ ถ้าไม่มีเวลาจริงๆก็ 3 ครั้งต่ออาทิตย์นะคะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีค่ะ สูตรนี้สามารถเก็บไว้ได้ 1 อาทิตย์นะคะ เป็นสูตรที่ดีสูตรธรรมชาติค่ะ ผงขมิ้นชันมีประโยชน์เยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะคะ แนะนำให้ทุกคนทำใช้นะคะ สีของครีมที่ได้สวยงามมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลงไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ